ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้มานั่งทำคลิปมานั่งพูดคุยกับพลัง FC นะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่เนาะนั่งคุยกันที่บ้านนั่งคุยกันที่ห้องครัวเลยค่ะ เพราะวันนี้ตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะคะ คือจะต้องทำให้จบในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณนกจะต้องมีทำคลิปเกี่ยวกับประเด็นเดือดประเด็นร้อนแรงทางด้านชายแดนไทยเขมรนะคะ เพราะว่ามีพลัง FC บางท่านนะคะ บอกว่าให้ทำเรื่องราวติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเขมรนะคะ ทางด้านชายแดนเขมรโอเค ก็ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอพูดคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศสหภาพเมียนมานะคะจุดศูนย์กลางที่เมืองมันดาเลย์นะคะ นั่นก็คือรอยเลื่อนสกายนะคะ ซึ่งประเทศพม่าก็ได้รับผลกระทบอย่างมากมายนะคะ นอกจากประเทศพม่าที่ได้รับผลกระทบอ่วมเลยนะคะ พลเมืองได้รับความเดือดร้อนพิกลพิการสูญเสียชีวิต ข่าวสุดท้ายนี่ที่ติดตามนะคะคือ มีผู้บาดเจ็บ 4,000 กว่าราย สูญเสียชีวิต 3,000 กว่าราย แล้วก็สูญหายอีกประมาณ 300 ถึง 400 กว่ารายนะคะ ซึ่งประเทศสหภาพเมียนมานะ ไม่ได้เจอวิกฤตแผ่นดินไหวอย่างเดียว ก่อนที่จะเกิดวิกฤตแผ่นดินไหว ประเทศพม่าเจอกับสงครามภายในประเทศนะคะ นั่นก็คือสงครามระหว่างทหารรัฐบาลมิงอองไลกับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะที่ได้ต่อสู้กันมา ยาวนาน 3 ปีกว่าแล้วนะคะ เหตุที่เกิดการขัดแย้งเกิดการสู้รบกันภายในประเทศนะคะ นั่นก็คือมิงอองไลนะคะได้ยึดอำนาจนะคะจากนางองซานซูจี ซึ่งนางองซานซูจีชนะการเลือกตั้งแต่ว่าผลการชนะเลือกตั้งทหารฝ่ายรัฐบาลไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ก็เลยปฏิวัติยึดอำนาจนางองซานซูจี แล้วก็ยื่นข้อหาต่างๆนานาให้กับนางองซานซูจีทั้งๆที่นางองซานซูจีไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะ นี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของมิงอองไลน์นะคะ ก็เลยทำให้เกิดสงครามขึ้นในประเทศนะคะ และระหว่างที่การสู้รบนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์นี่ก็ยึดพื้นที่ได้เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เขตโกกั้งนะคะรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ก็ยึดพื้นที่ได้มากมายตามที่คุณนกติดตามครั้งสุดท้ายนี่ รู้สึกว่ารัฐกะเหรี่ยงจะต้อง ผลักดัน ฐานทหารพม่าเหลืออีก3ฐานนะคะ ที่อยู่ ริมแม่น้ำเมยนะคะแม่น้ำสารวินนี่ ปัดกวาด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นหลังจากเกิดการสู้รบแล้วนะคะ ก็มาเกิด ผีซ้ำด้ำพอนะคือ เกิดแผ่นดินไหวทำให้มีผู้คน บาดเจ็บ ล้มตายไปจำนวนมากมายบางคนนี่ก็ ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะหนีออกมา แต่ว่าก็ต้องสูญเสียทรัพย์สินนะคะนั่นคือ บ้านเนี่ยก็พังทลายนะคะ คือ ไร้ที่อยู่นะคะไร้อาหารไร้ทุกสิ่งทุกอย่างคือ ไม่เหลืออะไรเลยนั่นก็คือที่ ผลกระทบนะคะเกิดจากแผ่นดินไหว อันนี้มันไม่หนักหน่วงเท่ากับที่ว่า ในขณะที่ ประเทศ เกิดแผ่นดินไหวนะคะ พลเมืองได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมายนะคะ แต่ผู้นำนะคะผู้นำเผด็จการอย่างมิงออนไลน์ ไม่ยอมยุตินะคะ ยังมีการทำสงครามนะคะโดยใช้ เครื่องบินรบนะคะทิ้งระเบิด โจมตีไปทาง กลุ่มต่อต้านไปทางหมู่บ้านนะคะ จนทำให้พลเมืองได้รับ บาดเจ็บล้มตายสูญเสียชีวิตแล้วก็บ้านเรือนถูกพังทลาย คือ มิงอองรายไม่ยอม สงบศึกนะคะทั้งๆที่ ประเทศของตัวเองก็เดือดร้อน เกิดแผ่นดินไหวนะคะ แต่ไม่ยอมยุตินะคะไม่ยอมยุติสงคราม ยัง ใช้กำลังทหารยัง ให้ทหารฝ่ายรัฐบาล ใช้เครื่องบินรบไปโจมตีกลุ่มชาติพันธุ์ไป โจมตีไปถล่มไปยังหมู่บ้านที่มีพลเมืองอยู่ ซึ่ง มิงอองรายและทหารของมิงอองรายฝ่ายรัฐบาลนี่ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อันนี้นะคะ สหประชาชาติเขามองเห็นได้อย่างไร ในเมื่อ ตัวเองก็ได้รับความเดือดร้อน ต้องการได้รับความช่วยเหลือนะคะขอร้องให้ต่างประเทศนานาประเทศช่วยเหลือ ขอร้องให้สหประชาชาติเข้าไปช่วยเหลือ ต้องการความช่วยเหลือแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวอันนี้คุณนกใช้คำพูดอย่างนี้แหละ ชนิดที่ว่าไม่ต้องเกรงใจ ต้องการความช่วยเหลือจากนานาประเทศ ต้องการความช่วยเหลือจากสหประชาชาติ แต่ตัวเองกลับไม่ยอมยุติสงครามนะคะ กลับไปเพิ่มสงครามไปเพิ่ม ความเดือดร้อนให้กับประชาชนของตัวเอง ถึงจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แต่ก็ เป็นพลเมืองที่อยู่ในประเทศสหภาพเมียนมา เป็นพลเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของฝ่ายรัฐบาล เป็น พลเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของมิงออนไลน์ แต่มิงออนไลน์ไม่รู้ว่า มีความคิด เป็นอย่างไรนะคะ ถึง ไม่ยอมยุติการโจมตีถึงไม่ยอมยุติการใช้เครื่องบินรบไปโจมตีนะคะ หมู่บ้านนะคะซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทำให้ประชาชน ต้องสูญเสียทรัพย์สิน ต้องไร้ที่อยู่นะคะต้องสูญเสียชีวิตต้องได้รับบาดเจ็บนะคะ โอ้โหคุณนกนี่ ยอมเลยนะคะ ยอมรัฐบาลมีออนไลน์ ซึ่งมันขัดต่อความเป็นจริงที่ว่า คุณ ได้รับความเดือดร้อน คุณต้องการได้รับความช่วยเหลือจากนานาประเทศ คุณต้องการให้สห ประชาชาติเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ส่งเงินส่งของสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือนะคะ แต่คุณ ต้องการความช่วยเหลือแต่คุณไม่ยุติการทำสงครามสร้างความเดือดร้อนนี่แหละเขาถึงบอกว่าเผด็จการนี่มันเผด็จการจริงๆมันเป็นแบบนี้นะคะทุกท่านนะพลัง FT ที่เข้ามาติดตามคุณนกนะคะช่อง Kanlayapha Madam เรามาดูตัวอย่างของประเทศสหภาพเมียนมานะ ได้รับความเดือดร้อนจากแผ่นดินไหว แต่ ก็ไม่ยอมยุติสงคราม ได้รับความเดือดร้อน จากแผ่นดินไหวต้องการความช่วยเหลือจากนานาประเทศ แต่ ไม่ยอมยุติสงคราม และอย่างนี้จะทำให้นานาประเทศนะคะ ที่เขาต้องการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะด้าน สิ่งของอาหาร เครื่องนุ่มห่มสารพัดนะคะ และอย่างนี้เราจะมั่นใจในตัวของมิงออนไลน์ได้ยังไงว่า สิ่งของที่บริจาคให้ความช่วยเหลือเงินทองที่เข้าไปช่วยเหลือมันจะถึงกลุ่มชาติพันธุ์หรือเปล่าเพราะว่า กลุ่มชาติพันธุ์เขาก็ได้รับผลกระทบนะคะ ได้รับผลกระทบต่อแผ่นดินไหวนะ บาดเจ็บล้มตายเหมือนกันนะคะ นี่แหละที่ทำให้สหประชาชาติเกิดความกังวลแล้วก็ประเทศต่างๆก็เกิดความกังวลเพราะพฤติกรรมของมิงออนไลน์มันขัดแย้งมันสวนกระแสต่อความเป็นจริง เมื่อคุณเดือดร้อน จากแผ่นดินไหวคุณต้องการได้รับความช่วยเหลือจากนานาประเทศ จากสหประชาชาติ ทำไมคุณไม่ยุติสงครามก่อน ยุติโจมตีกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะกลุ่มชาติพันธุ์เขาก็ต้องการได้รับความช่วยเหลือเหมือนกัน และสิ่งของที่บริจาคไปอ่ะ มันจะถึงกลุ่มชาติพันธุ์หรือเปล่า คุณนกขอตำหนิเลยนะคะ โจมตีเลย พฤติกรรมแบบนี้ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบไม่ถูกต้อง แบบนี้เชื่อเลยค่ะ ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบจากแผ่นดินไหวเนี่ย ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมีออนไลน์อย่างแน่นอน เพราะความช่วยเหลือเนี่ยมันตกไปอยู่ที่ฝ่ายรัฐบาลนะคะ ไม่ถึงกลุ่มชาติพันธุ์อย่างแน่นอน คุณนกขอการันตีเลยนะ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่จะมาพูดกันนะ เกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนาะ ตามคำเรียกร้องของพลัง FC นะคะ แล้วก็คลิปต่อไปคุณนกก็จะต้องทำคลิปเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านชายแดนทางด้านเขมรนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงกับเมืองไทยนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องหรือใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะ หรือข้อมูลของคุณนกไม่ถูกต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ